ผมผมฉีกไปฮาเลยนะฮะ
<laughs> ได้เลยครับผม
คืออย่างนี้ครับอาจารย์คือคือมันเป็นความรู้สึกนะตัวผมเนี่ยเออเริ่มเล่นหุ้นเมื่อประมาณเกือบสิบปีได้แล้วตั้งแต่สมัยเรียนคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนเก็บตังค์อะครับมี สามพัน นึกขึ้นได้ก็ยัดเข้าไปในพอร์ตจนกระทั่งพอร์ตมันมีแสนหนึ่งพอพอเริ่มเทรดไปสักพักเนี่ยผมก็เริ่มตีกราฟให้แม่พอเริ่มตีกราฟให้แม่แม่ไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อแม่ก็จะไปเชื่อคนนู้นคนนี้จนสุดท้ายเนี่ยทุกวันนี้แม่เชื่อแต่พี่เบิร์ดแล้วผมก็ยังตีกราฟให้แม่อยู่แม่ก็ยังไม่เชื่อผมก็กราฟมันเหมือนกันทำไมแม่ไม่เชื่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอผมมานั่งดูมานั่งเรียนวันนี้ผมเห็นว่าเอ้ยที่ผมตีกราฟมันไม่ได้มีหลักการอะไรที่เท่ากับที่พี่เบิร์ดสอนเลยนะซึ่งมันก็ทำให้ผมเออได้ความรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยพอร์ตแตกมาก่อนจาก ดี ดับเบิลยู ซึ่งไอ้ไอ้ที่ที่ผมเก็บตังค์แสนนึงนะครับผมก็ปั้นพอร์ตขึ้นไปจนกระทั่งถึงหนึ่งล้านแล้วมันก็เกิดความโลภ
ครับ
พอพอเราได้หนึ่งล้านเราก็ตั้งว่าเอ้ยสิบล้านมันคงไม่ยากพอสิบล้านมันคงไม่ยากผมก็ไปเล่นตัวสินค้าอื่นที่มันมีความเสี่ยงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเออมันมีจุด
เสี่ยงมากขึ้น
stop มีอะไรที่ที่ทำให้วันเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมควรจะต้องระวังอะไรผมจะตั้ง stop ยังไงขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณอาจารย์เบิร์ดด้วยนะครับอบอุ่นมากครับวันนี้ถึงแม้จะหนาวไปหน่อยแต่ก็ยังรู้สึกอบอุ่น <laughs> ก็ต่อจากนี้หวังว่าแม่จะเชื่อผมมากขึ้นเพราะว่าแม่ก็มาเรียนแล้วผมมาเรียนแล้วแม่ต้องเชื่อแล้วแหละ
อ๋อครับผมครับ อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับที่มาเรียนวันนี้ก็กินข้าวก็แชร์อะไรสนุกดีครับ
โอ้ ขอบคุณคุณลินมากครับผม
ขอบคุณครับ